สวัสดีครับผมเป้มอเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ HYUNDAI SONATA นะฮะ ดูกันรอบคันนะครับผม สีสันยังสวยงามอยู่นะครับ นี่ครับผม สีสันสวยงามครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะฮะ ต้องไปปลดล็อกก่อน สีสันสวยงามนะครับ ท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว CNG โรงงานนะครับ ตัว CNG โรงงาน แต่ว่าระบบ CNG มีปัญหาต้องไปเช็คหน่อยนะครับผม วิ่งน้ำมันวิ่งปกติเลยเจ้าของวิ่งน้ำมันมาตลอดรถไม่มีโดนนะครับ ท้ายเดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ รถปี สองพันแปด นะครับผม เบาะหนังอย่างดีนะครับ เบาะหนังตัวนี้ เบาะหนังอย่างดีเลย นี่ครับผม เบาะหนังอย่างดีเลยนะฮะ ภายในนะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับผม นี่มีแตกนิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับผม ไมล์สามแสนสองนะครับ ไมล์สามแสนสอง เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังดีอยู่นะครับ สีสันยังสวยนะครับ สีสันสวยงามครับผม นี่ตำหนิอย่างหนึ่งคือเลนไฟหน้านะฮะ เลนไฟหน้า เลนไฟหน้าข้างนี้มันหมองแล้วก็มีรอยร้าวนะครับ ต้องเปลี่ยน แต่ผมขายถูกครับ เน็ตที่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน เลยครับคันนี้ รถปีศูนย์แปดนะครับผม รถปีศูนย์แปด นี่เรามาดูที่ เข็มขัดกันดีกว่า นี่นะครับ รถปีศูนย์แปดนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ เดี๋ยว test drive ให้ชมนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ แอร์เย็นครับผม เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะฮะ แอร์เย็นครับผม เครื่องเสียงตัวนี้จริงๆก็ใช้ได้นะครับ แต่มันต้องใส่รหัส อันนี้เราใส่ไม่เป็นนะ นี่ครับ เกียร์ถอยหลังนะฮะ เกียร์ถอยหลังนะครับ ปกติครับผม เกียร์เดินหน้าครับ ขับนิ่มมากครับ เป็นรถเกรดเดียวกันกับ Camry Accord นะครับ แต่ว่า ราคาเขาถูกมากนะครับ เห็นไหมครับ นิ่มนะครับ นะ นิ่มเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน ผมไม่ขอลดราคาแล้วนะครับ เพราะว่าราคานี้ผมขายให้ขาดทุนละ แปดหมื่นเก้าพัน เน้นๆเลยภาษีปีหกห้านะครับ เพิ่งหมดเมื่อเดือนพฤศจิกาธันวานี่เอง นี่ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับผม ภายในยังสวยนะครับ ภายในยังสวยอยู่เลย ภายในสวยๆนะครับคันนี้ โอเคครับผม